อืมปลาเต็ดจ้านี่พี่น้อง มานแล้วทุกคนมานแล้วตัวบักใหญ่นะพี่น้องตัวนี้นะ นี่พี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมานปานใดเดี๋ยวเราสิไปลุ้นอีกรอบสบายด
สบายดี
พ่อีแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้เข้าสู่ช่องสาวลาวลินดาคือเก่าจ้ามื้อนี้สิพาสาวโบมาสับหน่อไม้
<laughs> สาวมา
<laughs> น้องเพิ่นมาแต่ใต้ทุกคนเพิ่นมาอั่นขึ้นมาเล่นเนาะเดี๋ยวเราสิพาสาวโบไปสับหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้สางไผ่ที่สาวลินนั่นถ่ายให้
แม่น
เอฟ ซี เบิ่งเมื่อวานเนี้ยสอนหน่อไม้เดี๋ยวพาน้องๆมาอั่นหาสับหน่อไม้ไปทุกคนไปเบิ่งกัน นี่พี่น้องที่สาวลินนั่นถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเมื่อวาน <laughs> ว่าสิมาซับหน่อไม้บ่แม่นซับเด้อพี่น้องพันเนาะ
หน่อเดียวก็พอแล้วมั้ง
อิ่มบ่สะโบน้องเพิ่นน่ะมักแกงหน่อไม้ทุกคน
ปอกเบิ่งก่อน
ปอกเบิ่งก่อน
ดูหาเวลาซั่นบ่
อืมหน่อไม้อันนี้นะพี่น้องน้องหน่อไม้สางเอ้ยหน่อไม้สางไผ่นี่น้องหน่อไม้ไร่ความแซ่บ
น้องน้องไม่ไล่บ่
แม่น
มักได้มักกินแกงหน่อไม้อันนี้นะ
อืม
มันอ่อน อ่อนแล้วก็หอมเวลาแกงนะ
ของเอื้อยนะว่าหน่อไม้หวยแซ่บกว่า หน่อไม้หวยนะแซ่บแซ่บมันอ่อนด้วย
มื้ออื่นจะแกงหน่อไม้หวย
เอาอีกหน่อหนึ่งมันจึงสิพอแกง
ปอกเบิ่งก่อนโชคดีขนาดเลยนะเอานอนเอานอนแมง
<laughs> มี เอฟ ซี ก็ถามหาว่าสะโบไปไสสะโบไปไส
ยังอยู่นี่แหละ
<laughs>
บ่ทันไปไสดอก
สะโบก็ยากเวียกเนาะ
มันทำใส่กล่องนี้ได้
<laughs> หันหลังใส่บ่
เออลืมบ่เป็นหยังดอก
นี่เอาอีกเอาอีกหน่อหนึ่ง
ได้เคยจักสิเอาหน่อได้เด้
นี่หน่อกลางนี่งามได้ไหมหน่อนี่นะงามคือผู้ตัด
นี่นะ
อะ
ตัดหมอกไปแล้ว
จ้อยโลดจ้อยโลดอวยมาเอาหน่อไม้น่ะเอ็ดลงมาโลดเออ นี่ นี่ แบบบ่ต้องตัดโลดหักโปะโลดอ้าพี่น้อง
ทาง นี่
สอง <laughs> สองหน่อนี่พี่น้องอ้า <laughs> สูงหดกว่าคน <laughs> สองหน่อนี่นะพอแกงบัดนี้นะ
มักแกงหน่อไม้ไปอยู่ไสก็กินแต่แกงหน่อไม้แหละ
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งสะโบนเพิ่นมัก ผักกะแยงได้แล้ว
บ่ทันได้มีหยัง
เด้ผักกะแยงอยู่ทางลุ่มนะ เดี๋ยวไปเก็บผักกะแยงเอาอนามัยแล้ว
ทำไง ผักแว่น
บ้านเฮาน่ะอยากอิหยังก็หาอ้าวพี่น้องเอ้ยตามธรรมชาติ
เก็บเป็นแนว
ญี่ปุ่นนะมีอยู่บ่บ่อนเก็บผักกะแยง บ่มี ซื้อได้พี่น้อง อยู่อยู่ลาวก็แบบว่าถ้าอยู่ในตัวเมืองน่ะก็ซื้อคือกันทุกคน เพราะว่าบ่มีบ่อนเก็บ
บอกแบบง่ายๆเลย ไป
ไปทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักกะแยงบัดนี้
พอแล้ว ได้หลายแล้ว
อืมพี่น้องอันนี้สบู่เพิ่นว่าพอแกงเพิ่นนะ
พอแกงแล้วนอนหลาย
ไปไปเก็บผักกะแยงพี่น้อง อ่ะพี่น้องมื้อนี้อันร้านทรายเพิ่นใส่เบ็ดเด้อพี่น้องท้าวมอน ที่ เอฟ ซี ถามถึงเนาะ ร้านทรายเพิ่นใส่เบ็ดแล้วสิไปยามเบ็ดน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่ไปซับหน่อไม้มาแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่สิมานคือมื้อนั้นอยู่บ่หน่อยมอนเนาะ ไปทุกคนไป นี่ทุกคน
นี่ทุกคน
มานแล้วพี่น้อง มานแล้วทุกคนมานแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
นี่ก็สิเป็นกบใหม่นะทุกคน
กบใหม่ มินิถือกระคุ กำลังได้สองตัวพี่น้อง หลังจากที่เฮาปลดเอากบแล้วเฮาก็สิตามเหยื่อไว้ยามอีกอีกมื้ออื่นเช้าพี่น้อง อ่าพี่น้อง ไอ้มอนเพิ่นมานเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถือ เรียนติดเลยล้างไกลๆกัน
นี่ทุกคน
อืม พอดีป่นพี่น้อง ป่นกบหน่อยใส่น้ำมันส้ม นี่ ป่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหลังอื่นอีก นี่ทุกคน <laughs> ถือกบหน่อย มัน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 
ตัวบ่ใหญ่ทุกคน
อันนี้แหละพี่น้องที่เขาเอิ้นว่าป่นกบหน่อย
ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ทุกคน
ถืออีกแล้วทุกคนถืออีกแล้ว มันอีกแล้วพี่น้องโอ้โหตัวบักใหญ่เหนือไอ้มอนมันนี่ อืมปลาเต็นใช่อ่ะ นี่พี่น้อง โอ้
อ๋อ
โอ้โห ใหญ่เติบเลยพี่น้องตัวนี้ นี่ นี่พี่น้อง มันอีกแล้วจ้ะทุกคนมันอีกแล้ว โอ้ไอ้มอนนี่ก็ ใส่กบมาเลยพี่น้อง
โคตรตัวใหญ่เติบทุกคนตัวนี้ นี่ทุกคนตัวใหญ่เลย
อื ม พอปนพอปนพี่น้องมัน นี่พี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมานปานใดเดี๋ยวเราสิไปลุ้นอีกรอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นหยังก็เอานั่นเด้อพี่น้อง แต่ทั้งปูปลากบได้ซุอย่าง เดี๋ยวเราสิไปลุ้นอีกรอบเช้าพี่น้อง นี่พี่น้องถึกแล้วทุกคนกบน้อย สมชื่อว่ากบน้อยพี่น้อง เอาไปป่นหน่อยมอเนาะ <laughs> ฮักฮักฮัก รอบเช้ามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่เนาะเมื่อคืนนี่บ่ค่อยมานปานใดพี่น้อง ใส่เบ็ดมื้อนี้บ่ค่อยมานปานใดเด้อทุกคนเพราะว่า บ่ค่อยอยากกินเบ็ดปานใดกบกะโอ้ย อ่ะเนี่ยใส่ สิพอได้ป่นอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง มานแล้วทุกคนมานแล้วตัวบักใหญ่นะพี่น้องตัวนี้นะ โอ้ เลยไอ้มอน จับเบ็ดขึ้นมาลูก อืม
ป้า
อืม มานพี่น้องหลังนี่นะมานเพราะว่าเพิ่นใส่อยู่ป่าไอ้มอนเพิ่นใส่อยู่ป่าอ้าวหักขาเลย นี่เรียบร้อย
นี่ทุกคนตัวใหญ่
<laughs> นี่พี่น้อง มานอีกแล้วทุกคน อุ้ย นี่ โอ้พี่น้องปิ้งตำใส่น้ำมันส้มนี่ก็แซ่บเลยทุกคน นี่ นี่พี่น้องมันอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้บ่ได้กบใหญ่เลยพี่น้อง ถือแต่กบตัวน้อยๆกบตัวน้อยๆก็เอาพี่น้อง นี่พี่น้องผลงาน เออ ไอ้มอนยามมันน้ำลังอีก ผลงานส่งหน้าร้านพี่น้อง ถ้าป่นก็พอป่นเลยพี่น้อง เขียนหมกกับตัวใหญ่ๆทุกคน ถือว่า มานอยู่พี่น้อง บัดนี้ต้มป่นบัดนี้พี่น้อง ตะกี้ว่าสิตำใส่น้ำไม้ส้ม นี่ เอาใบส้มเสียว นี่พี่น้องได้เวลาป่นแล้วทุกคน สมก็สิบ่ได้ใส่น้ำไม้ส้มเด้อพี่น้องเอาใบส้มเสียวใส่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อทุกคน นี่พี่น้อง แนวสิกินกับป่นกบหน่อย อันนี้สิเอิ้นว่าหมากงูบ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องมีหรือบ่เนาะ น่าสิมีเนาะ อืม เด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกันเนาะ ป่นกบกินกับ หมากงูเหี่ยว <laughs> นี่พี่น้อง
หืม หืม บ่ฮะ มึงมาเลยช่องฮะ
อืม พี่หมักอยู่เจ้าก็หมักอยู่กินไม่คือหมักแตงนี่เนาะ
หมักอ้อมมันแบบ
อันนี้ก็อ่อนอยู่นะมั้ง อืมพี่น้อง
หมักอ้อมมันมันสิแซ่บกว่านี้นะ
อืม
ห้างคือหมกไก่
หมักแตงข้างในพี่น้อง รสชาติของมัน
มากินแบบนี้ พันจะไปนี่ อันนี้ กินบ้า
สบายดีไหมจ๊ะ
สบายดี <laughs> เจ้าโบมาอันกินข้าวอยู่นำมันเอื้อยเนาะมื้อนี้กะ สิว่าจั่งใด
ต้นกบ
กินข้าวกับป่นกบ
เพราะว่าจะโบเพิ่นว่าอยู่ใต้น่ะบ่ได้มีไหนาใส่เด้อพี่น้องมีอยู่แต่ว่าไหนาคนอื่น
<laughs> บ่กล้าใส่นะ
บ่กล้าใส่ ก็เลยมากินป่นกบน้ำเอื้อย มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับสบู่เด้อ หนากับผู้มีแต่ผู้หนาสดๆเด้อพี่น้องอย่าตื่นเด้อ
ล้างหน้าแล้วได้ เอิ้นหมากอีหยังเนาะอันนี้
หมักงงเงียบ
หมากเงี้ยว งามเนาะ
เนี่ยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ้าน เอฟ ซี มีหรือบ่นะ หมักงูเงี้ยวพี่น้องเวลาเขากินนั่นรสชาติของเพิ่นสิคล้ายๆแตงกวา
คือหมากแตง
<laughs> กินข้าวอ่ะ กับป่นกบแล้วก็มีหมากงูเงี้ยวเนี่ยเข้ากันเข้ากันเด้อพี่น้อง
มียอดกฐินนำ
<laughs> ผักก็หลายอย่างแฮง นี่ อันนี้จะเป็นใบตุ้มฝรั่ง ใบตุ้มฝรั่งเอามากินกับป่นกบ กินกับก้อยกุ้งหรือว่าจ้ำปลาแห้งแซ่บเลยพี่น้อง
อืม เดี๋ยวสิหากุ้งมาก่อย
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีโอกาสได้มากินกับน้องเนาะกับชาโบพี่น้องยังจำชาโบได้อยู่บ่พี่น้อง
คันจำได้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ หึ
อ๋อ
กบบ่
อืมไก่น้อย พี่ใครให้มันเลยพี่ เพื่อนอยากออกมา
เอ้าคือดับไปเถอะ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องมาแล้ว
เงินเดือนห้าหกล้านพู้นใด
สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
อยู่นำเขาติ
อี พี ต่อไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีจ้า
สบายดี